สวัสดีครับทุกท่านครับยูโร อีก ห้า วันมาแล้วนะครับ คลิปอาจจะมาช้านิดนึงแต่ก็มาครับ ก็จะเริ่มพรีวิวแต่ละกลุ่มนะครับ โดยภาพรวมทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับ จะเล่น หนึ่ง เดือนนะครับ เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบสี่ มิถุนายนจนถึง สิบสี่ กรกฎาคมนะครับ ก็มีทั้งหมด ยี่สิบสี่ ทีมนะครับ หก กลุ่มกลุ่มละ สี่ ทีมนะครับ การเข้ารอบต่อไปเนี่ยก็คือเอาที่สอง อ่ะอันดับหนึ่งและอันดับสองของแต่ละกลุ่ม และอันดับสามที่ดีที่สุด มา สี่ ทีมมี หก กลุ่ม ก็อันดับสามดีสุด สี่ ทีมได้ไปต่อนะครับอ่ะเริ่มกันที่ กลุ่มแรกเลยนะครับ ก็คือกลุ่ม เอ กลุ่ม เอ ประกอบไปด้วยเยอรมนีเจ้าภาพ สกอตแลนด์ ฮังการี แล้วก็สวิตเซอร์แลนด์นะครับ เริ่มฝั่งเยอรมนีก่อนเจ้าภาพนะครับอิซิเล็กเยอรมันมียูเลียน นาเกลสมันเป็นกุนซือนะครับ ในอดีตเขาก็เคยคุมอาร์เบไลป์ซิกแล้วก็บาเยิร์นมิวนิกมานะครับ ซึ่งในตัวของนาเกลสมันเองก็มั่นใจในทีมของตัวเองในการที่จะนำแชมป์มาให้แฟนๆได้ฉลองครับต่อหน้าเรียกว่า เป็นเจ้าภาพแล้วก็ แฟนบอลที่เข้ามาชมในสนามก็ได้ฉลองกันเต็มที่นะครับแข้งคนสำคัญในชุดนี้ก็จะมีโทนี่โครสครับที่เพิ่งจะคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกไปเป็นสมัยที่ ห้า กับเรอัลมาดริดนะครับ แล้วก็เตรียมจะประกาศแขวนสตั๊ดหลังจบทัวร์นาเมนต์นี้นะครับ ซึ่งก็เป็น ยูโรครั้งสุดท้ายของโทนี่โครสครับ ก็ต้องมาลุ้นว่าแข้งวัย สามสิบสี่ ปีคนนี้ จะมีส่วนช่วยพาทีมเป็นแชมป์โลก แข้งคนสำคัญอย่างโทนี่โครสครับที่เพิ่งจะคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกับเรอัลมาดริดไปนะฮะเป็นสมัยที่ ห้า แล้วก็เตรียมที่จะประกาศแขวนสตั๊ดหลังจบทัวร์นาเมนต์นี้ด้วยนะครับ มาลุ้นครับว่าจะพาเยอรมันเนี่ยคว้าแชมป์ยุโรปได้หรือไม่นะครับ คือเขาเคยมีส่วนพาเยอรมันเป็นแชมป์โลกเมื่อปี สองพันสิบสี่ มาแล้วนะครับ โทมัส มุลเลอร์อีกหนึ่งคนที่น่าจับตามองครับ อีกหนึ่งแข้งมากประสบการณ์ที่เคยอยู่ในชุดแชมป์โลกปี สองพันสิบสี่ พร้อมช่วยทีมเช่นกัน ส่วนดาวรุ่งของ เยอรมันใน ชุดนี้ที่น่าสนใจก็จะมีนักเตะดาวรุ่ง ยอดเยี่ยมของบุนเดสลีกาอย่างโฟเรนเวียสจากเลเวอร์คูเซ่นนะครับ ซึ่ง เลเวอร์คูเซ่นปีนี้เป็นดับเบิลแชมป์ด้วยนะครับ เพิ่งทำประตูให้กับเยอรมันหลังจากเริ่มเพียงแค่ เจ็ด วินาทีด้วยนะครับในเกมอุ่นเครื่องที่ชนะฝรั่งเศส สองศูนย์ เมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา อีกหนึ่งคนที่น่าจับตามองทีเดียวนะครับ เยอรมันเคยเป็นแชมป์ยูโรมา สาม สมัยนะครับ ซึ่งผลงานก่อนหน้านั้นของเยอรมันเนี่ยอุ่นเครื่อง สิบสาม นัดนะครับ ไม่ได้คัดเลือกนะครับมาเป็นเจ้าภาพ อุ่นเครื่องไป สิบสาม นัดเนี่ยชนะ ห้า เสมอ สอง และแพ้ไป หก นะครับ ระบบการเล่นของเยอรมันชุดนี้ก็จะมาแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับ รายชื่อเยอรมันประกาศออกมา แล้วก็พร้อมบอกหมายเลขด้วยนะครับ ขออนุญาตเรียงตามเบอร์แล้วกันนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อย่างนี้ไปนะครับ หมายเลขหนึ่งครับ ตำแหน่งผู้รักษาประตูครับ มานูเอล นอยเออร์ จากบาเยิร์นมิวนิก หมายเลขสอง ตำแหน่งกองหลังครับ อันโตนิโอ ลูดิเกอร์ จากเรอัลมาดริด หมายเลขสาม กองหลังครับ เดวิดรอม จากอาเบไลป์ซิก หมายเลขสี่ กองหลังครับ ยูนาธานทา จากไบเออร์เลเวอร์คูเซน หมายเลขห้า ตำแหน่งกองกลาง ปาสกาล กรอส จากไบรตัน หมายเลขหก ตำแหน่งกองหลัง โจชัว คิมมิช จากบาเยิร์นมิวนิก หมายเลขเจ็ด ตำแหน่งกองหน้าครับ คายฮาแวร์ตซ์ จากอาร์เซนอล หมายเลขแปด กองกลาง โทนี่ครอส จากเรอัลมาดริด หมายเลขเก้า กองหน้า นิคลาส ฟูคุก จากบรูเซียดอร์ทมุนด์ หมายเลขสิบ กองกลางครับ จามามูเซียล่า จากบาเยิร์นมิวนิก หมายเลขสิบเอ็ด กองกลาง คริสเฟอริช จากไบเออร์เบสตุตการ์ดครับ หมายเลขสิบสอง ตำแหน่งผู้รักษาประตูครับ โอลิเวอร์ เบลมัน จากฮอฟเฟนไฮม์นะครับ หมายเลขสิบสาม ตำแหน่งกองหน้า โทมัส มุลเลอร์ จากบาเยิร์นมิวนิก หมายเลขสิบสี่ ตำแหน่งกองหน้า มาร์คซิมิเลียน ไบเออร์ จากฮอฟเฟนไฮม์ หมายเลขสิบหก ตำแหน่งกองหลัง นิโค ชลอตเตเบก จากบรูเซียดอร์ทมุนด์ หมายเลขสิบหก ตำแหน่งกองหลัง ฟาเดมา อันตัน จากไฟเอเบสตุตการ์ด หมายเลขสิบเจ็ด กองกลาง ฟลอเรนเวียส จากไบเออร์เลเวอร์คูเซน หมายเลขสิบแปด ตำแหน่งกองหลัง มักซิมิเลียน มิเทลสตัด จากไฟเอเบสตุตการ์ด หมายเลขสิบเก้า ตำแหน่งกองกลาง ลีรอยซาเน่ จากบาเยิร์นมิวนิก หมายเลขยี่สิบ ตำแหน่งกองหลัง เบนยามิน เฮนริช จากอาเบไลป์ซิก หมายเลขยี่สิบเอ็ด ตำแหน่งกองกลาง อินคายโกโดกัน จากบาร์เซโลนา หมายเลขยี่สิบสอง ตำแหน่งผู้รักษาประตู มาร์ค อังเดร แตเซเกน จากบาร์เซโลนา หมายเลขยี่สิบสาม ตำแหน่งกองกลาง โรเบิร์ต แอนดริช จากไบเออร์เลเวอร์คูเซน หมายเลขยี่สิบสี่ ตำแหน่งกองหลัง โรบินคอส จาก ไอทัคแฟรงก์เฟิร์ต หมายเลขยี่สิบห้า กองกลางครับ อเล็กซานดรา ปาฟโลวิช จากบาเยิร์นมิวนิก แล้วก็คนสุดท้ายหมายเลขยี่สิบหก ตำแหน่งกองหน้า เดนิส อุนดัฟ จากไฟเอเบสตุตการ์ดนะครับหลังจากเยอรมันประกาศรายชื่อออกมานะครับ บ่อนพนันถูกกฎหมายนะครับ ให้เยอรมันเนี่ยเป็นเต็งสามนะครับ ที่ ห้าต่อหนึ่งก็คือแทงหนึ่งจ่ายห้าไม่รวมทุนนะครับ อ่ะ เยอรมันอีกหนึ่งทีมที่ถูกยกเป็นตัวเต็งก็ไม่แน่ใจว่าจะไปได้ ไกลแค่ไหนนะครับ เยอรมันเนี่ยเคยตกรอบแรกแค่ครั้งเดียวเองนะครับ ในรอบแบ่งกลุ่มนะ แต่ที่เหลือคือเยอรมันแทบจะผ่านหมดเลยนะครับ อ่ะ ลุ้นครับว่าเยอรมันเจ้าภาพจะไปไกลถึงไหนนะครับ ไปที่ ทีมต่อไปเลยครับ นั่นก็คือทีมชาติสกอตแลนด์ครับ ส่วนตัวผมมองว่าสกอตแลนด์ นี่คือหนึ่งม้ามืดจริงๆนะครับ สกอตแลนด์ดาวดังค่อนข้างเยอะนะครับ คือหลังจากที่ สกอตแลนด์เนี่ยตกรอบคัดเลือกฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง อย่างน่าเสียดายนะครับ ทีมของสตีฟคลาร์ก มองถึงการหวนคืนสู่เส้นทางแห่งชัยชนะ โดยสกอตแลนด์นี่ทำสถิติอย่างน่าเหลือเชื่อเลยนะครับในรอบคัดเลือกของศึกยูโรที่ผ่านมาด้วยการชนะ สาม นัดติดต่อกัน ผลงานในรอบคัดเลือกเนี่ยคือชนะ ห้า เสมอ สอง และแพ้ไป หนึ่ง เกมเท่านั้นนะครับ ถือว่าผลงานสกอตแลนด์ในรอบแบ่งกลุ่มทำได้อย่างยอดเยี่ยมทีเดียวนะครับ ซึ่งที่ผ่านมาสกอตแลนด์ยังไม่เคยไปถึงสุดยอดการเป็นแชมป์ยุโรปเลยนะครับ แม้แต่ครั้งเดียว สกอตแลนด์ชุดนี้มีผู้เล่นที่อยู่ในพรีเมียร์ลีกเยอะแยะมากมายนะครับอ่ะอย่างเช่นแอนดรูว์ โรเบอร์สันอ่าแบ็กซ้ายจากลิเวอร์พูลนะครับ จอห์นแม็กกินของแอสตันวิลล่าที่ในฤดูกาลนี้ทำผลงานให้กับต้นสังกัดได้ยอดเยี่ยมเลยนะครับ หรือแม้กระทั่งสกอตแม็กโทมิเนจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับบิลลี่กิลมัวร์จากไบรตันนี่ก็น่าจับตามองนะฮะคืออย่างที่บอกครับผู้เล่นสกอตแลนด์ชุดนี้อยู่ในลีกอังกฤษค่อนข้างเยอะนะครับ ระบบการเล่นของสกอตแลนด์ก็จะเล่นเป็นหลังสามนะครับ กลางสี่คนนี่ครับก็คือ สาม สี่ สอง หนึ่ง มาดูรายชื่อของสกอตแลนด์กันหน่อยว่ามีใครกันบ้างนะครับ สกอตแลนด์อ่าไล่มานะครับ หมายเลขหนึ่งผู้รักษาประตูครับแองกัสกันจากนอริชซิตี้ครับหมายเลขสองกองหลังแอนโทนีลาตันจากกลาสโกเซลติกหมายเลขสามตำแหน่งกองหลังครับแอนดรูว์โรเบิร์ตสันจากลิเวอร์พูลครับหมายเลขสี่กองกลางสกอตแม็กโทมิเนจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหมายเลขห้าตำแหน่งกองหลัง แกรนฮันลี่จากนอริชซิตี้ครับหมายเลขหกตำแหน่งกองหลังคิรันเทียนี่จากเรอัลโซเซียดาดนะครับหมายเลขเจ็ดกองกลางจอห์นแม็กกินจากแอสตันวิลล่าหมายเลขแปดตำแหน่งกองกลางคาลัมแม็กเกรเกอร์จากกลาสโกเซลติกหมายเลขเก้ากองหน้าครับ โรเรน แซงแลนนะครับจากฮาร์ดหมายเลขสิบตำแหน่งกองหน้าเชียร์ดัมส์จากเซาท์แฮมป์ตันหมายเลขสิบเอ็ดตำแหน่งกองกลางไรอันคริสตี้จากบอร์นมัธหมายเลขสิบสองตำแหน่งผู้รักษาประตูเลียมเคลลี่จากมาเธอร์เวลหมายเลขสิบสามตำแหน่งกองหลังแจ็คเฮนรี่จากอัลเอติฟาร์กหมายเลขสิบสี่ตำแหน่งกองกลางบิลลี่กิลมัวร์จากไบรตันหมายเลขสิบห้าตำแหน่งกองหลังไรอันพอเชียสจากวัตฟอร์ดหมายเลขสิบหกตำแหน่งกองหลังเลียมคูเปอร์จากลีดส์ยูไนเต็ดหมายเลขสิบเจ็ดตำแหน่งกองกลางสจวตอาร์มสตรองจากเซาท์แฮมป์ตันหมายเลขสิบแปดตำแหน่งกองหน้าลูอิสมอร์แกนจากนิวยอร์กเรดบูลหมายเลขสิบเก้าตำแหน่งกองหน้าทอมมี่คอนเวย์จากบริสตอลซิตี้หมายเลขยี่สิบตำแหน่งกองกลางไบรอันแจ็คจากกลาสโกเรนเจอร์หมายเลขยี่สิบเอ็ดตำแหน่งผู้รักษาประตูเซนเดอร์คลาร์กจาก ฮาร์ดหมายเลขยี่สิบสองตำแหน่งกองหลังรอส แมคครอรี่จากบริสตอลซิตี้หมายเลขยี่สิบสามเคนนี่แม็กลีนจากนอริชซิตี้ตำแหน่งกองกลางนะครับหมายเลขยี่สิบสี่ตำแหน่งกองหลังเกรกเทเลอร์จากกลาสโกเซลติกหมายเลขยี่สิบห้าตำแหน่งกองกลางเจมส์ฟอเรสจากกลาสโกเซลติกและคนสุดท้ายหมายเลขยี่สิบหกตำแหน่งกองหลังสกอตแมคเคนนาจาก เอฟ ซี โคเปนเฮเกน หลังจากประกาศรายชื่อนะครับสกอตแลนด์ถูกยกเป็นเต็งสิบหก ก็คือ แทงหนึ่งจ่ายหนึ่งร้อยห้าสิบร่วมกับฮังการีแล้วก็สาธารณรัฐเช็กรวมถึงโปแลนด์นะครับ แต่ก็น่าสนใจนะ สกอตแลนด์ในชุดนี้คือมีผู้เล่นที่ที่อยู่ในลีกอังกฤษค่อนข้างเยอะนะครับอ่ะมาลุ้นว่าสกอตแลนด์จะไปได้ไกลแค่ไหนแต่ก็อยู่ในสายที่ค่อนข้างแข็งทีเดียวนะครับ ทีมชาติถัดไปครับฮังการีครับ อีกหนึ่งทีมที่แม่ เชื่อว่ามีขวัญใจแอบเชียร์อยู่เหมือนกันนะครับ ก็มีสตาร์ดาวดังอย่างโดมินิก โซบอสไลมิดฟิลด์จากลิเวอร์พูลนะครับ ที่จะคอยปั้นเกมนะฮะ ทีมชาติฮังการีนี่ผ่านเข้ามาเล่นในศึกฟุตบอลยูโรเป็นครั้งที่สามแต่ว่า สาม ครั้งติดเลยนะครับ โดยในรอบคัดเลือกฮังการีก็โชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมครับ แปด นัดไร้พ่ายนะครับ ชนะ ห้า เสมอ สาม แพ้เป็นศูนย์น่ะอย่างที่บอกไป ซึ่งนับเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อของลูกทีมอย่างมาโค รอสซี่นะครับกุนซือชาวอิตาเลียนคนนี้นะครับ โดยขุนพลชุดนี้มีผู้เล่นคนสำคัญอย่างโซโบสไลอย่างที่บอกไปนะครับ ส่วนนักเตะที่น่าจับตามองก็คือมิลอส เคอร์เคสแบ็กซ้ายวัย ยี่สิบ ปีจาก บอร์นมัธนะครับ ก็ถือว่าทำผลงานได้อย่างได้ไม่เลวทีเดียวนะครับ ซึ่ง ระบบการเล่นของฮังการีเนี่ยเขาจะเล่นหลังสามอ่าเขาจะเล่นหลังสามนะครับ ระบบ สาม สี่ สาม นะครับ รายชื่อของฮังการีในชุดนี้นะครับที่ประกาศออกมานะครับ หมายเลขหนึ่งผู้รักษาประตูคือปีเตอร์กูราซี่จากอาเบไลป์ซิกนะครับ หมายเลขสองกองหลังอดัมแรงจากโอโมเนียนิโคเซียครับ หมายเลขสามกองหลัง โบตอนบาล็อกจากปาม่า หมายเลขสี่กองหลัง อันติล่าโซลอยจากไฟบวก หมายเลขห้ากองหลังครับอันติล่า ฟิโอลาจากเฟอร์เฮอร์วานะครับ หมายเลขหกตำแหน่งกองหลังครับวิลลี่ออบานจากอาเบไลซิก หมายเลขเจ็ดตำแหน่งกองกลางโลอิสเนโกจากเลออาฟนะครับ หมายเลขแปด อดัมอินากิตำแหน่งกองกลางครับจากสเปเซียครับ หมายเลขเก้าตำแหน่งกองกลางมาตินอดัมจาก อุนซานฮุนไดครับ หมายเลขสิบตำแหน่งกองกลางโดมิโซบอสไลสุดหล่อของเรานะครับจากลิเวอร์พูลนะครับ หมายเลขสิบเอ็ดตำแหน่งกองหลังมิลอสเกอร์เกสจากบอลมัตนะครับ หมายเลขสิบสองตำแหน่งผู้รักษาประตูครับเดนิสดีบุสจากเฟเรนวารอสครับ หมายเลขสิบสามตำแหน่งกองกลาง อันดรัส เซเฟอร์นะครับจากอูนิโอนเบอร์ลินนะครับ หมายเลขสิบสี่ตำแหน่งกองหลังครับ เบนเดกุสโบล่าจากเซเวตนะครับ หมายเลขสิบห้าตำแหน่งกองกลางลาสโลคลายโฮเลอร์จากไฮดุสสปริตนะครับ หมายเลขสิบหกตำแหน่งกองกลางกองหน้า หมายเลขสิบห้าตำแหน่งกองกลางครับลาสโลคลายโฮสเลอร์จากไฮตุกสปริตนะครับ หมายเลขสิบหกตำแหน่งกองหน้าดานิเอลกัสดักจาก ฟิลาเดลเฟียยูเนียนนะครับ หมายเลขสิบเจ็ด ตำแหน่งกองกลางคาร์ลัมสไตล์จากซันเดอร์แลนด์ หมายเลขสิบแปด ตำแหน่งกองหลังครับ โซนากิจากโปสกัสอะคาเดเมียครับ หมายเลขสิบเก้า ตำแหน่งกองหน้า มานาบาส วาก้าจากเฟเรนวารอส หมายเลขยี่สิบ ตำแหน่งกองหน้า โรรันซาไลจากไฟบวก หมายเลขยี่สิบเอ็ด ตำแหน่งกองหลังครับ เอนเดรบอสกาจากเฟเรนซ์วารอส หมายเลขยี่สิบสองครับ ตำแหน่งผู้รักษาประตูปีเตอร์ซัปปานอสจากสโมสรบักปักนะครับ ปัก อ่า หมายเลขยี่สิบสาม ตำแหน่งกองหน้า เควินโซบอสจาก อุยเปสนะครับ หมายเลขยี่สิบสี่ ตำแหน่งกองหลัง มาตอนดาไดจากแฮร์ธ่าเบอร์ลิน หมายเลขยี่สิบห้า ตำแหน่งกองหน้าครับ คริสโตเฟอร์ ฮอร์วาตจากเคมเคเมตนะครับ หมายเลขยี่สิบหก ตำแหน่งกองกลาง มิไฮคาตาจากสโมสร เอ็ม ที เค บูดาเปสต์นะครับ ฮังการี ถูกยกให้เป็นเต็ง สิบหก ร่วมกับสกอตแลนด์อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ครับ บ่อนพนันถูกกฎหมายเขาบอกแทงหนึ่งจ่ายหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ ฮังการีก็เผื่อไม่มีทีมไหนเชียร์ในศึกยูโร ฮังการีก็เป็นอีกหนึ่ง choice ที่ ก็น่าสนใจอยู่นะนะครับ อ่ะทีมสุดท้ายในกลุ่มนี้ ทีมสุดท้ายคือสวิตเซอร์แลนด์นะครับ สวิตเซอร์แลนด์เป็นอีกหนึ่งทีมที่ผ่านเข้ารอบแบ่งกลุ่ม ต้องบอกว่าเสมอต้นเสมอปลายนะครับ โดยเฉพาะเกมรับที่มีดาวเตะมากประสบการณ์อย่างกานิชาก้านะครับ อดีตแข้งของอาร์เซนอลแล้วปัจจุบันเป็นแข้งของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับ อยู่ในชุดดับเบิลแชมป์ กับทีมในฤดูกาลล่าสุดด้วยนะครับ รวมถึงเกมรุกที่มีเชอร์ดันชาคิรีอดีตนักเตะลิเวอร์พูลเหมือนกันที่เวลานี้ค้าแข้งอยู่กับชิคาโกไฟ นะครับ ด้านโรเบนวากาสอีกหนึ่งคนครับ ตัวรุกริมเส้นวัย ยี่สิบห้า ปีจากอัลสบวกครับ ที่ฤดูกาลที่ผ่านมาลงเล่นไป สามสิบเอ็ด นัดทำ สี่ ประตูและ สี่ แอสซิสต์ในศึกบุนเดสลีกาของเยอรมันนะครับ ซึ่ง ผลงานของสวิตเซอร์แลนด์ในรอบแบ่งกลุ่มนะครับ ก็ชนะ สี่ เสมอ ห้า และแพ้ไป หนึ่ง นะครับ ระบบการเล่นเขาจะเล่น สาม สี่ หนึ่ง สอง นะครับ รายชื่อที่ประกาศออกมาของฝั่งสวิตเซอร์แลนด์ครับ ตามนี้เลยครับ ลูกทีมของมูรัสยาคินนะครับเฮดโค้ชของสวิตเซอร์แลนด์ครับ ประกาศรายชื่อออกมานะครับ ตำแหน่ง หมายเลขหนึ่งครับ ผู้รักษาประตูครับ ยันซอมเมอร์ครับ จากอินเตอร์มิลาน หมายเลขสองกองหลังครับ เลโอนิดัส แซกิอูจากไฟเบสตุตการ์ดหมายเลขสามตำแหน่งกองหลัง ชิวานวิทเมอร์จากไมล์ศูนย์ห้าครับ หมายเลขสี่กองหลังครับ นิโก้เอลเวดีจากบรูเซียเมนเชนกัตบัตหมายเลขห้าตำแหน่งกองหลัง มานูเอล อาคันจีจากแมนเชสเตอร์ซิตี้หมายเลขหกตำแหน่งกองกลาง เดนิส ซากาเรียจาก เอ เอส โมนาโก หมายเลขเจ็ดตำแหน่งกองหน้า ริวเอมโบโลจาก เอ เอส โมนาโกนะครับ หมายเลขแปดตำแหน่งกองกลางเรโมฟอยเลอร์จากโบโลญญาหมายเลขเก้าตำแหน่งกองหน้าโนอาโอคาฟอร์จาก เอ ซี มิลาน หมายเลขสิบกรานิชาก้าครับตำแหน่งกองกลางจากไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นหมายเลขสิบเอ็ดครับ ตำแหน่งกองหน้าเรนาโต เซเฟนจากลูกาโนหมายเลขสิบสองตำแหน่งผู้รักษาประตู อีวองเอ็มโวโกจากลอริยองหมายเลขสิบสามตำแหน่งกองหลังริคาโดโรดิเกสจากโตริโนหมายเลขสิบสี่ตำแหน่งกองหน้าซีเฟนซูเบอร์จาก เอ เค เอ เทนหมายเลขสิบห้าตำแหน่งกองหลัง ซิตริก เซซิเกอร์จากวอฟส์บวกนะครับหมายเลขสิบหกตำแหน่งกองกลางวิเซนเซียโรจากตูลูสหมายเลขสิบเจ็ดตำแหน่งกองหน้าโรเบนวากาสจากอัลส์บวกหมายเลขสิบแปดตำแหน่งกองหน้า ควาดโวดูอาจากลูโดโกเรสลาสกาดหมายเลขสิบเก้าตำแหน่งกองหน้าแดนเอนดอยจากโบโลญญาหมายเลขยี่สิบตำแหน่งกองกลางมิเชลเอบิเซอร์จากโบโลญญาหมายเลขยี่สิบเอ็ดตำแหน่งผู้รักษาประตูเกรกอร์โคเบลจาก บรูเซียดอร์ทมุนด์นะครับหมายเลขยี่สิบสองตำแหน่งกองหลังฟาเบียนแชร์จากนิวคาสเซิลหมายเลขยี่สิบสามตำแหน่งกองกลางเชลดันชากิรีจากชิคาโกไฟเออร์นะครับหมายเลขยี่สิบสี่ ตำแหน่งกองกลางอาดอนจาซารีจากลูเซนนะครับหมายเลขยี่สิบห้าตำแหน่งกองหน้าเซกี้อัมโดนีจากเบิร์นลีย์และคนสุดท้ายตำแหน่งกองกลางหมายเลขยี่สิบหกครับฟาเบียนรีเดอร์จากแลนส์ครับสวิตเซอร์แลนด์หลังจากที่ ประกาศรายชื่อออกมานะครับสวิตเซอร์แลนด์ถูกยกเป็นเต็งสิบเอ็ด เต็งสิบเอ็ดนะครับบ่อนพนันถูกกฎหมายบอกว่าจ่ายหนึ่งแทงหนึ่งจ่ายสิบหก นะครับอัตราต่อรอง ล่าสุดหลังจากประกาศออกมานะครับโอเค กลุ่มนี้มองอย่างไรลองคอมเมนต์เข้ามาครับนี่คือ เอ่อภาพรวมในกลุ่ม เอ เดี๋ยวโปรแกรมในกลุ่ม เอ จะออกมาตามนี้นะครับนัดแรกเยอรมันเล่นก่อนเลยครับวันที่สิบสี่มิถุนายนเจอกับสกอตแลนด์เวลาตีสองครับ หลังจากนั้นวันที่สิบห้าตอนสองทุ่มครับก็จะเป็นทางด้าน ฮังการีนะครับดวลกับสวิตเซอร์แลนด์ครับ เวลาสองทุ่ม ในนัดที่สองก็จะเป็นวันที่สิบเก้ามิถุนายนนะครับยี่สิบสามนาฬิกาเยอรมนีพบฮังการีตีสองในวันเดียวกันครับสกอตแลนด์เจอสวิตเซอร์แลนด์แล้วก็นัดสุดท้ายนัดที่สามวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสามมิถุนายนครับ เตะตีสองพร้อมกันสวิตเซอร์แลนด์เจอเยอรมนีแล้วก็สกอตแลนด์เจอกับฮังการีครับ ซึ่งส่วนตัวผมมองว่าเยอรมันน่าจะเข้าแหละครับรอบสิบหกทีมสุดท้ายน่าจะเป็นแชมป์กลุ่มแหละทีนี้อันดับสอง เป็นไปได้ทั้งสามทีมนะเอาตรงๆทั้งฮังการีสวิตเซอร์แลนด์แล้วก็สกอตแลนด์นะครับก็ลุ้นเอาว่าใครจะได้ไปต่ออย่าลืมนะครับว่า ยูโรนี่ อันดับหนึ่งอันดับสองเข้ารอบสิบหกทีมอัตโนมัติอันดับสามถ้าจบอันดับสามต้องไปลุ้นกลุ่มที่เหลือด้วยว่าคุณจะเป็นอันดับสามที่ดีที่สุดหรือไม่ นะฮะอ่ะ ลองดูครับสำหรับกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่น่าสนใจทีเดียวเลยนะฮะเยอรมันถูกยกเป็นเต็งสาม และเป็นเจ้าภาพครั้งนี้ด้วย มาดูครับว่าจะไปได้ไกลมากน้อยแค่ไหนนะครับ หรือทีมอื่นๆที่หลายท่านเริ่มเชียร์ไม่ว่าจะเป็นสกอตแลนด์ฮังการีหรือสวิตเซอร์แลนด์เองก็ตามนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะพยายาม ทยอยอัพแต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่มภาพรวมแบบนี้มาให้นะครับเผื่อใครยังไม่ทราบข้อมูลเรื่องของแต่ละทีมมีรายชื่อใครลงบ้างหมายเลขอะไรนะครับ ก็จะพยายามอัปเดตแบบนี้เรื่อยๆนะครับ จนก่อน จะถึงวันแข่งจริงนะครับ ก็วันละคลิปสองคลิปก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคอนเทนต์ยูโร สองพันยี่สิบสี่ ในฤดูกาลนี้ต้องบอกว่าในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับ ไม่ใช่ฤดูกาลนี้ว่า สี่ ปีเตะครั้งหนึ่งนะฮะ อ่ะฝากด้วยแล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ นี้รีบรีบอัดคลิปแล้วรีบลงเลยนะครับ ฝากด้วยนะครับ เจอกันครับ สวัสดีครับ